ค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมแต่ละขั้นตอนในการทำงาน กรอบเสร็จก็จะพ่นรองพื้นพ่นรองพื้นเสร็จเราก็จะมาโป๊เก็บงานกันนะคะ โป๊เก็บงานเสร็จสับปุ๊บเราก็มาขัด พอขัดเสร็จสับปุ๊บเราก็มาทำการเก็บงานอีกรอบนึง ช่างแต่ละทีมก็จะมีความชำนาญของแต่ละคนเลยนะคะ ทั้งขัดทั้งโป๊ทั้งเจียก็จะแบ่งหน้าที่กันออกไป กว่าจะได้เป็นประตูแต่ละบาน เราใช้เวลาในการทำก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อันนี้เฉพาะสีนะคะ ไม่รวมประกอบ ส่วนติดตั้งก็ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันในการติดตั้งงานค่ะ ประตูที่เห็นอยู่นี่จะเป็นงานอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะคะ น้ำหนักเบา แข็งแรง ทนทาน และไม่เป็นสนิมค่ะ เริ่มพ่นสีจริงกันแล้วนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำกึ่งเงาค่ะ ออกสไตล์ modern luxury ค่ะ เน้นเรียบง่ายแต่ดูแพง ประตูเสร็จรั้วเสร็จก็ถึงเวลาช่างติดตั้งกันแล้วค่ะ ทีมช่างติดตั้งพร้อมออกไปติดตั้งงานกันค่ะ งานที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นงานที่เสร็จสรรพจากเมื่อวานนะคะ เราก็ขึ้นของกัน ทีมช่างติดตั้งก็จะมีความขมักเขม้น เตรียมของพร้อม คนพร้อม ก็พร้อมลุยงานกันเลยค่ะ แต่เอ๊ะ ก่อนช่างติดตั้งจะออกไป เราต้องทำการบิวช่างก่อนนะคะ ว่าเราจะติดงานกันแบบไหน ลูกค้าอยู่ที่ไหน ลูกค้าต้องการแบบไหน งานจะจบภายในกี่วัน เน้นความเรียบร้อย ความแข็งแรง และความทนทานมาที่หนึ่งเลยค่ะ ทีมงานของเราเป็นมืออาชีพมากเลยนะคะ ประสบการณ์แต่ละคนนี่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเลยค่ะสามารถเชื่อมั่นและเชื่อใจฝีมือเราได้เลยนะคะ ช่างทั้งทีก็เลือกที่ดีไปเลยค่ะ เราไม่ทิ้งงานแน่นอน ที่สำคัญบริการหลังการขายค่ะสำคัญมากเลย ได้เวลาช่างติดตั้งออกไปแล้วค่ะ พร้อมลุยงาน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนใกล้ไกลเราไปหมดเลยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนและ support เราตลอดมาค่ะ ขอบคุณค่ะ